สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแก้ password นะครับ เมื่อเราจำ password ไม่ได้ ลืม password เข้า Windows สิบ นะครับ ตัวนี้ใช้ได้ทั้ง Windows สิบ Windows แปด ใช้ได้หมดนะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรแกรม ยู เอส บี Sergei นะครับ เป็นคนละตัวกับเมื่อคลิปที่แล้ว เราทำบูตเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการ BootUSB ตัวนี้แฟลชไดรฟ์ที่ทำไว้คือ Kingston นะครับ นี่เราเลือกเป็น เอ็กซ์ หกสิบสี่ บิต ตัวนี้จะเป็น Windows จากแฟลชไดรฟ์นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น Windows แปด แก้ได้ Windows เจ็ด Windows สิบ ได้หมดนะครับ Windows แปด ก็แก้ได้ตัวที่เราเราเรากำลังจะแก้นี่คือ Windows สิบ นะครับ แต่ตัว ยู เอส บี เป็น Windows แปด ก็ไม่ต้องตกใจ ใช้ด้วยกันได้ไม่มีปัญหา บางเครื่องจะบูตช้าหน่อยนะครับ ก็ต้องรอ เมื่อเข้าหน้านี้เสร็จแล้วทำการคลิกที่ปุ่ม Start นะครับ เลือกไปที่ Reset Resetting Password เลือกอันแรกเลยครับ Activate Password Change ตัวนี้ ทำการกด Next ครับ ตัวนี้ให้เราทำการเลือกเป็นข้อสองนะครับ คือเลือกแบบ Manual กด Next ครับ จากนั้นเลือกไดรฟ์ที่เราต้องการที่จะเคลียร์ Password หรือจำ Password ไม่ได้ ตัวนี้ก็คือไดรฟ์ C นะครับ ตัวบนอันนี้ไดรฟ์ D คือไดรฟ์คือแฟลชไดรฟ์นะครับ ให้เราเลือกตัวบนเป็นไดรฟ์ C ที่เราจะเคลียร์ Password กด Next ครับ อันนี้ก็กด Next ไปได้เลย จากนั้นเรามาเลือก Account ของเรานะครับว่าชื่ออะไร ซึ่งตัวนี้มีอยู่หลายชื่อ ชื่อของเครื่องนี้คือ Windows สิบ เอ็กซ์ หกสิบสี่ บิต บางท่านจะเป็นคำว่า user หรือแล้วแต่ที่ตั้งค่าไว้นะครับ ตัวนี้คือ Windows สิบ เอ็กซ์ หกสิบสี่ บิต จากนั้นกด Next ครับ กด Apply ได้เลย ตอบ Yes กดเสร็จสิ้นครับ แล้วก็ restart เป็นอันเสร็จ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพอ restart เสร็จแล้ว มันจะเข้า Windows ได้เลย โดยที่ไม่ต้องใส่ password แบบเมื่อสักครู่ ครับก็เป็นอันเสร็จ ในการ เคลียร์ password นะครับ ตัวนี้เป็น ยู เอส บี ที่เราทำไว้ ตัวแก้นะครับ ตัวนี้ไดรฟ์ C ของ Windows เราที่ติด password เมื่อสักครู่ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ สำหรับหลายๆท่านนะครับ กับอีกหนึ่งโปรแกรม